บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมกับการให้ไออุ่นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไทยเบฟสร้างความอบอุ่นและรอยยิ้มแก่ผู้ประสบภัยหนาวแล้วกว่า 2 ล้านครัวเรือนและยังคงเดินหน้าขยายพื้นที่เพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
คือจากเดิมที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าเราแจกผ้าห่มส่วนใหญ่จะเฉพาะในเขตภาคเหนือและภาคอีสาน แต่เนื่องจากว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษนะคะ ความหนาวหนาวมากแล้วก็หนาวนานนะคะ ความหนาวก็แผ่ไปในหลาย ๆ ภาคเลยนะคะ หลาย ๆ จังหวัดไทยเบฟเองก็ได้ทำผ้าห่มเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้แจกเพิ่มเติมในอีกหลายพื้นที่
การให้ไออุ่นตลอด 15 ปีผ้าห่มสีเขียวผืนนี้ได้เดินทางไปทุกหนทุกแห่งเพื่อมอบไออุ่นและส่งต่อรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะการขยายพื้นที่ในการมอบผ้าห่มในเขตประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติหนาวเพิ่มทั้งจังหวัดเพชรบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสระแก้วด้วย
ภัยหนาวเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเท่านั้น เราก็คงจะผันแปรไปตาม สภาพของข้อเท็จจริง สภาพของภูมิอากาศสำหรับการแจกผ้าห่มก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยบรรเทา เราก็มีแผนที่จะสร้างสังคมเข้มแข็งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เท่าที่เราจะทำได้ เพราะเราคิดว่าอย่างที่เรียนนะคะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม สิ่งใดที่เราทำได้เราก็จะสามารถที่จะทำนะคะ แล้วก็เชิญชวนทุกภาคส่วนให้มามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาสังคมด้วยกันค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน